กมลฉันท์ สิบสอง จากเรื่อง มัทนะพาธา ทำนองเสนาะ ดังนี้ค่ะ
มัทนาชะเจ้าเล่ห์ ชี้ชี้ชังจำนันจา แต่ละคำโอวาทา หรือกระบิดกระบวนความ ดนุถามก็เจ้าไซ บ่มีตอบนะคำถาม วนิดาพยายาม กะละเล่นสำนวนหวน ก็และเจ้ามิเต็มจิต จะสดับดนูชวน ผิว่าให้อนงนวล ชนะหล่อนทะนงใจ บ่มิยอมจะร่วมรัก และสมัครสมรไส ก็ดนูจะยอมให้ วนิดานิวาสสวรรค์